คะ พร้อมที่จะทดลองแม่เหล็กหรรษาแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเด็กๆลองใช้แม่เหล็กดูดดูซิว่ามันมีอะไรที่ติดบ้าง ครับ อ้าวระวังระวังกุญแจดูดติดนะคะ อะไรอีกคะ ช้อนกินลองดึงขึ้นมาซิขึ้นไหมลูก ว้าวดูดติดไหมคะ ติดแป้งติดไหมว่อนไม่ติดเลยกุญแจติดไหมคะพี่แม่กุญแจติดไหมลูก ติด เด็กๆลองจิ้มดูหนังสือซิติดไหมลูกหนังสือติดไหม ไม่ติดแปรงก็ไม่ติดหนังสือติดไหมคะ ไหนหนังสือลองจิ้มหนังสือสิ หนังสือสมุด ติดค่ะ ครบหรือยังยังลบล่ะอาคินจิ้มยังลบหรือยังลูกติดไหมคะ ไม่ติด ไหนน้องฟอสลองจิ้มหนังสือสิคะลองจิ้มหนังสือให้ดูหน่อยสิติดไหมลูก ไม่ติดใช่ไหมคะเก่งมากๆเลย